สวัสดีครับผม ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ OverSeer
สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OverSeer
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะ ผมเล่น Aqua Force แล้วกัน
ผมเจเนซิสครับผม แต่ยังไม่บอกว่าสายอะไร
นี่
ดูไปก่อน
ดูไปก่อน แต่ว่าหน้าปกคลิปบอกแล้วหรือเปล่า เฮ้ย
เออ น่าจะใช่แหละ
โอเค อ่าทอยลูกเต๋า สิบ
โอ้
ได้เริ่มก่อนแล้วแหละ
สิบ โอ้แปดโอ้
เริ่มก่อน
เขาเริ่มก่อน
โดนผมแน่นอนอย่างนี้
เขาเริ่มก่อนอย่างนั้นเหรอ
ใช่เลยจับ สองใบจับ
ผม
สองใบจับ
ผมเปลี่ยนสองใบ
ได้เลยเข้าเทิร์นจั่ว
ครับผม
ไลท์เจ็ดหนึ่งจั่วหนึ่งเปิดห้าหาเกียร์สาม เฮ้ย
ไม่เจอ
ไม่เจอ
เกรดสามคุณใส่แค่สี่ใบเองนะ
นั่นดิ ทำยังไงดีครับมีทริคไหมครับ
ไม่มีทิกเลยครับ คุณก็แค่เสกการ์ด
เปิดห้า โอ้เจอแล้วโอ้โดน trigger ติดกันหมดเลย
โอ้เกือบหลุดนะแต่แต่ผมหลุดอยู่นะ
จริง จริง ผมเจอแล้วผมขออนุญาตทิ้งมือหนึ่งใบก่อนทิ้งคีย์ไอ้นี่หน่อยพอละ
ผมครับผมเขาเดินจั่ว อุ๊ย ตายแล้ว ไลท์ก่อนครับ
ครับ
กด skill ของเกตหนึ่งก่อนครับ ดูกองสองครับ แปะ top หนึ่งใบเข้า soul หนึ่งใบ
ได้เลย
เอาคีย์เข้า soul ครับ
ครับ
แปะ top ครับ แล้วก็ skill ตัวเริ่มจั่วการ์ดหนึ่งใบ เควกเชล
โอเค โนกานี่
อย่าพึ่งครับผมลงเปิดห้าหาสามก่อน
เดี๋ยวเขาเฮ้ย เฮ้ย
<laughs> เจอแล้วไม่ต้องเปิดหนึ่งสามครับ
เออ
เจอแล้ว
แข็งแกร่งนี่
ใช่ครับแข่งแกล้งครับ
แม่ ดีจังเลยนะ V แพทนี้เปิดห้าหาสามแต่ถ้าไม่เจอคือไม่เจอเลยจริงๆนะ
ใช่ ไม่เจอก็เจ๊งครับ
จริงครับไม่เจอก็จริง
ทิ้งหมื่นห้าเลยครับ
ไอ้ทิ้งชิวเหมือนห้าเหมือนกัน
โจมตีแปดพันแวนการ์ด
ตกทิกไปดิคิดดอพลังแวนการ์ด
เจอเข้าครับ
จัดไปฮะเข้าอีกไหมื
อ
เข้าเทิร์นจั่ว
มไม่เข้า
รอตัวรอตัว ลงแวนการ์ดเดนิช
ครับผม
แล้วก็ข้างหลัง มิลิซ่า skill rest เปิด top call โอ้
โอ้
เท่เกินไม่ไหว
ตึงเกิน
ลงเกียร์สองครับ แล้วก็ rest สองตัวสวัสดหนึ่ง ฟาร์มก่อนจั่ว
ครับผม
ไม่น่าฟาร์มเลย จะได้ ไม่เป็นไรผมมีสองตัวแต่ผมเรียงแปลกๆแล้ว ไม่เป็นไรนี้ก็ได้
โอเคครับ
เก้าพันแวนการ์ด
หนึ่งทีก็ ไม่มี
เก้าพันแวนการ์ด
มิดก่อนครับ
เช็คเกียร์สามเกียร์สี่หมื่นห้า
หมื่นห้าไม่ป้องกันครับดอพลังแวน
ผ่าน
เขาดันจั่วครับ
จับ
ไร คาร์บาสโซบาร์ครับผม
ได้ครับ
โซบาร์เป็นคีย์ครับ
ได้ครับ ฟอร์ส
ตัวหนึ่งครับได้ฟอร์สที่ช่องแวนการ์ด
โอ้ย รอบนี้เขามีแล้วเกียร์สองสุดสวย
ใช่
ที่สามารถเสกเขาขึ้นมาได้
ลงครับ ลงในไว้หลังก่อนครับกด skill counter blast หนึ่งจั่วหนึ่งครับ
ครับ
ผมขอเอาตัวเริ่มมาเป็น marker ครับแล้วก็ soul charge สองใบ
ได้เลย
ปึ๊บเฮ้ยชาร์จโดนเกียร์สามได้อยู่ อันนี้จั่วการ์ดหนึ่งใบ
ลงอย่างนี้โดนนะฮะโดนยิง
battle เอาผมแห่ไปเลยแล้วกัน
เฮ้ย
battle หมื่น van
intercept ทิ้ง
หมื่น van
no guard ครับ
เฮ้ยสองหมื่นนี่
สองหมื่นสองหมื่น
โอกาสไม่มี trigger
no trigger อุ้ยเกียร์สามอีกแล้ว
แวนการ์ด
take take รับอย่างเดียวอุ้ย
ผ่านครับ
ไม่ดีแล้ว ดัมบอสออกมาเยอะเกินไปแล้วไหม อืม ride ครับทาวัต Excel ทู วันรอ โอ้ยจวดสองฮิว น้ำตาผมไหลแล้วฮะ เลสครับยิง
ได้ครับ
โอเคเราเล่นกับเขาเราจะต้องใจเย็นหน่อย อย่างนี้แล้วกัน เอ่อเลสสองตัวเทคโซบัสจั่ว
ครับผม
เลส ยิง ยิงข้างหน้า
ได้เลยครับ
เอ่อ battle phase
ครับผม
ทิ้งมือ ฮึบ เกรดสี่ ฮึบ เอาล่ะถ้าผมไม่มีนิกกี้ผมจะแพ้แล้ว <laughs> นิกกี
นิก้กี้คุณหายสินะ
ใช่ครับ
คุณทิ้งมือเรียบร้อยแล้วตึง
แล้วก็ ลุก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  นิกกี้ นิกกี้ไปอยู่แล้วบวกพลังฮะตาม Excel บวกห้าพัน โอเคมีแค่นี้
ครับผม
สิบเจ็ด vanguard ก่อน
สิบเจ็ด อืมจ่ายก่อนครับหมื่นห้า
เจ นี่เลย เอ่อสิบสี่แปดยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง โนกัดครับ
ครับ
ไม่มี trigger
อ่าเห็น rest สี่ตัวเป็นใบอื่นหรือเปล่า ถ้าคุณมีอากาศที่ rest อยู่สี่ใบหรือมากกว่า บวกห้าพัน
อื
สิบสามยี่สิบแปด
ม
นี่กายฟอส
สามหมื่นครับ
อย่างที่ ตีครับ บาโซบาส ลูกคอลัมน์หนึ่งแต่ไม่บวกพลัง
โนกัดครับ
สามได้เช็ค
เข้ามาเลย
draw
จออีกแล้ว
จัวหมื่น เกียร์สอง
อื
อืมมีแค่
มดีนะไม่คิ
vanguard แรงขึ้นกว่าเดิมหมื่นหนึ่ง
perfect guard ครับพอแล้ว
End phase ครับเอ่อเห็น unit rest สี่ใบเข้า soul จั่วเข้า soul จั่ว
อ่าแล้วก็ได้ Excel จั่ว
แล้วก็ออก Accel จั่ว
โอเคครับ
พอแล้วเจ็บแย่แล้วนิกกี้หาย
Stand and draw ครับมือผมเหลือแค่ห้าใบ เศร้าจังเลย
คิดครับ
ride เฟนริวครับ ฟอร์สที่ข้างนี้ ลงครับคอร์บาสหนึ่ง
โอ้ย ไม่มีนิกกี้
เสกเกรดสองครับผมนี่แล้วก็แจกเกรดสามอาวุธได้
ได้เลยเยอะเนาะตอนนี้ผมจะโดนคืนแล้ว
ใช่ครับคุณโดนคืนแน่นอน
ผมต้องแค่จวดนิกกี้ผมจะมีบอส
แล้วก็กด skill เฟนเร็วแล้วครับ soul blast
ได้เลย
soul blast เกรดสามครับ search เกรดสาม
search เกรดสาม
วานากันครับแล้วก็ call วานากันเลย
นี่มันผู้ชายสุดหล่อเท่
ใช่ลงครับวานากัน skill soul blast ยิงหนึ่งใบครับถ้าลงช่อง van ยิงอ
นี่
ยิงนี่ครับ
ฮะ ถ้าลงช่องแวนนี้เหรอ
ใช่
อ๋อฟังดูดี
ลงครับมองสองเข้า soul หนึ่งไป top battle ครับ
ครับ
ผมลืมแจกแล้วเดี๋ยวผมต้องแจกหนึ่งใบก่อน
โอเค
ฟึบแจกนี้แล้วก็อันนี้ตียังไม่บูทแล้วกันสองหมื่นสามครับ
สองหมื่นสามขอแค่หมื่นห้าเท่านั้นหมื่นห้าฮะ
แล้วโซครับเปิดสามผมขอเอานี้เข้าโซไว้ top ไว้ใต้กล่อง
โอเค
กันตีครับ soul blast บวกหมื่นครับผม
perfect guard ครับ
โอเคกด skill เฟลเร็วครับมีการ soul blast โดด skill ครับไม่นี้ soul blast หนึ่งยิงหนึ่งใบยิงครับ
ครับ แตกครับ
พี จี เนาะ
ใช่ครับ พี จี ครับ
ได้เช็คครับ heal trigger ครับพลังข้างนี้ฟื้นฟูหนึ่ง damage
โอ้ยโดนหลอกครับนึกว่ามีขี้
โอเคครับ
เก็บครับ
มือผมเหลือสามใบ
ครับ
อืมคิดก่อนนะมือคุณเหลือกี่ใบนะ
มือเหลือแปดใบครับ
โอเคครับขอเอาวรรณการโจมตีก่อนครับ skill วันนี้ครับมีการ์ดถูกใน turn อ๋อถ้ามีการ soul blast ด้วยความสามารถบวกห้าพัน
เฮ้ยตัวบวกพลังเกณฑ์หนึ่ง
แล้วก็จะเป็นยี่สิบเอ็ดสามหมื่นหนึ่งสามหมื่นหกครับ
สามหกสามหกไอ้นี่
อันนี้บวกหมื่นไป
เรนนี้เท่าไหร่ครับ
แต่นี้สามหมื่นสามครับสตาร์ท
สามหมื่นสาม
ใช่ครับ
น่าจะมีสัก trig หนึ่งอันนี้สามหมื่นหกให้เข้ากันตก trig ก่อนมีไหมไม่มี
อืม skill วรรณการครับเข้า soul
ครับ
เปิดสามครับ
เขาเรียงอีกแล้วเขาเรียงอนาคต
นะครับผมเอาวรรณการเข้า soul
ครับ
ไว้ top ไว้ใต้กล่องครับ
มันต้องเป็น trigger หนึ่ง trigger อย่างแน่นอน
สามหมื่นสามครับแวนการ์ด
เทครับ โนทิก
เออไม่มี trigger ครับ
ไม่มีฮะ
กด skill เลยดีไหมคิดก่อน กดเลยแล้วกันครับ ทิ้ง พี จี ครับผมถอดถอดไส้ครับลุกครับบวกหมื่น สามหมื่นสามอีกทีครับ
โดนแบงค์ย่อย
อืมขอมือหน่อย
ให้หมื่นครับ
ผ่าน turn ครับ
อืม จั่วครับ ไม่ใช่
ไม่มี ride สินะ
ไม่มี <laughs> ไม่มีแล้ว หมดแล้ว ถ้าผมจำไม่ผิด หมดแล้ว ใช่ มันหมดแล้ว ใช่ เราไม่มีใครอีกแล้วครับ เราต้องพึ่งพาตัวเอง ทำได้เท่านี้ ไม่นะ
อ๋อยัง rest ครบอยู่สินะ
ใช่ครับ มันต้องเลสอะไรนะ
<laughs> ต้อง rest ครบสามใบขึ้นไปครับ
ไม่ไม่ครับ หมายถึงว่าแลมบอสผมอะหมดเด็กแล้ว
อ๋อหมด deck แล้วมีแค่นี้
ใช่ ใส่สามตัวครับ
เออเศร้า
ใส่ใส่เยอะแล้วมันก็ลกมือเหลือเกิน
นิกกี้
คิดก่อนเอาไงดี มันก็มีเท่านี้แหละฮะจะไปทำอะไรครับ <coughs> สิบสองแวนการ์ดครับ เจอเข้า
เจอเข้าครับ
ได้เช็ค
นิกกี้
มีมนั้นเลยพาโลนิกกี้
นิกกี้เออนิกกี้
โอ้นิกกี้ เฮ้ยมันไม่เข้ามันไม่เข้า
ดอพลังมาเอาไม่เข้าไม่เข้าโอ้ผมตกใจ
โอ้ยโอ้ยดอพลังแวน
เออผมเลี้ยงไว้แล้ว
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย เอาไงดีวะเนี่ย
ยังไงครับยังไง
เอ่อ นี่ครับเฮ้ยเดี๋ยวนี่มัน
เออมาต่อยแวน
นี่ก่อน สิบเจ็ดฮะสิบเจ็ด
สิบเจ็ดเอ้าผมตกให้เลยแล้วกันดอดิเกอร์พลังแวนการ์ดครับ
โอ้ยอันนี้สิบห้าเลสสี่หนึ่งสองสามสี่ ตีข้ามไปเลย
ตายครับ
ตีแวนการ์ดครับ เอ่อสิบสามสิบห้ายี่แปด
สิบห้ายี่แปด ยี่แปดข้างนี้
ข้างนี้ถ้าเลส เลสใบอื่นเลสสี่บวกหมื่นห้า
โอเคครับบวกหมื่นห้ายี่สี่ยี่เก้า
เป็นยี่สี่ยี่เก้า
ผมสามสามก็จบแล้วเอ้ย
เอ้ยยังไม่จบนี
โอกาสหมื่นห้าครับ
่ โอเคครับเอ่อตอนจบ turn อื
อาโซจั่ว
ม อันนี้เข้าโซโจกัน
อ่า
ปึ๊บ จึ๊บ
เวฟสี่ขึ้น
เอฟสี่ขึ้น
เข้าโซจั่ว
โอเคเข้าโซโจ แล้วก็
อ่า
เอฟ สี่ขึ้นนี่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 จั่วจั่วจั่ว
เอ้ยเขาจั่วแรงจัง
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
เขาดันจั่วครับ
เออไม่มีลำบอสอ่ะ
ไลฟ์เป็นเร็ว
ไม่มีลำบอสนิกกี้นายมาช้าเกินนิกกี้
ฟอร์สข้างครับ
โอเคครับ
แล้วก็ลง skill ของนอนครับคอร์ดบาร์หนึ่ง
ครับ
โจหนึ่งครับ
ครับ
นำใบนี้มาเป็น marker
ได้เลย
ใบนี้เหรอเอาเฟนริวแล้วกันมาเป็น marker
ได้เป็นเร็ว
จากนั้น soul charge สองใบ
จัดไปฮะ
วรรณการผมหมดยังนะหนึ่งสอง
เฮ้ย
วรรณการสองใบ โอเควรรณการผมยังไม่หมดกด skill ครับ soul blast
ครับ
การ์ดเกียร์สาม
search วรรณกัน
search วรรณการเพื่อนรัก
ไม่นะ เราจะไปสู้ยังไง เก่งนะครับเนี่ยกับ deck โดน wave แล้วเรียงทิ้งหัวกองได้
ใช่ครับแล้วก็ขอวรรณการเลย
ใช่
วรรณการ skill ครับ soul blast soul blast คียิงครับผม
เออเกียร์สอง
ยิงเฮี้ยเลยครับ
ไม่เหลืออะไรแล้วฮะคุณยิงผมอย่างนี้
ยี่สิบสามครับผม vanguard
ยี่สิบสามของหมื่นห้าเท่านั้น
ใช่ครับ
หมื่นห้า
เข้า soul ครับ
ครับ
เปิดสามเรียง
ได้เลยครับ
ใบนี้เข้าสู่ soul นี่ไว้ใต้กล่องแล้วก็ใบ top ครับ
ได้ครับ
vanguard โจมตี soul blast บวกหมื่นครับแต่ก็เมื่อ van โจมตีตัวเองบวกหมื่นและ vanguard จะบวกเอ้ยตัวเองบวกห้าพันและ van บวกอีกห้าพัน อ่า soul blast บวกหมื่นก่อนแล้วก็ skill ของ vanguard ครับเห็น soul blast counter blast โดด วรรณการ soul blast ยิงครับ
แตกครับแลมบอส ศูนย์สลาย
ครับยิง soul blast นี่ เกียร์สองยิง ขอให้พี
พีจีครับ
จี อยู่แล้ว ได้เช็คครับคีพลังข้างนี้ครับผม
โอ้ย แย่
อืม
ตึงฮะอย่างนี้
มือเหลือกี่ใบครับ
เหลืออยู่ห้าใบฮะ
มือเหลืออยู่ห้าใบ ข้างนี้เปิดก่อนครับ
ห้าใบ
สี่หมื่นสามครับสองคี
<laughs> ปล่อยตรงนี้แหละ
<laughs> เอ
เอื้อเอื้อ
อ
ตายครับ
ครับผม
ไม่มีแล้วครับผม
แล้วผมสามารถเรียงอะไรได้อีกแล้วผมเรียง Final Heal ได้
ไม่มีแล้วเนี่ยไม่ได้โม้ครับแลมบอสมันไม่มีจริงครับมันหมดไปแล้วนะฮะ
<laughs> ผมสามารถเรียงฮิวได้อีกหนึ่งใบ
จริงครับผมโอ้ยแข็งแกร่งจริงเลย
ได้ครับ
โอเคครับผมก็ สำหรับวรรณการนะครับผมก็มีท่าไม้ตายที่ค่อนข้างดีครับผมกับชื่ออะไรนะอิกลาซิลอ่ะ
ไปอีกดาซิลครับ
ใช่ครับสมบัติสวรรค์ใช่ไหม
ใช่สมบัติสวรรค์อีกดาซิลกับนอนครับผม
เรามิโนวาผมล่ะภาค V อยู่ไหน
มินาว่ายังเออภาควีไม่มา <laughs> ภาควีไม่มี
เออว่ะภาค V ไม่มีด้วยว่ะ โอ้เศร้าเลยนี่ผมอุตส่าห์ใส่สลีปมิโนวาเลยนะ
ใช่ครับ
โอเคครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้ครับผมอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะครับถ้าทำได้ก็จะทำครับผม
ครับผม
ส่วนเรื่อง deck profile นี่ยังหา pattern ที่ลงตัวไม่ได้ก็เลยยังไม่ได้เริ่มอะไรสักอย่างเลยครับในช่วงนี้แต่ว่าตอนนี้มาแล้วหนึ่งอย่างครับผมก็คือไมค์นะครับผม
ใช่
ถ้าเสียงโอเคก็ฝากคอมเมนต์บอกกันด้วยนะฮะ
อืม ครับผม
แล้วผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย